เออ ฮัลโหลแม่ น้องมันเป็นหยังบ่ฮู้นี่ ได้ยินข่าวว่ามันเลิกกับผู้บ่าวมา
เฮ้ย เฮ้ย นั่นพี่วันปะ
เออ ใช่ ทำไม
เราไปถามเรื่องเจนกับพี่วันปะ พี่วัน
อะไรเหรอ
ได้ข่าวว่าเจนเลิกกับแฟนอะอาการมันเป็นไงบ้างหรอ หนูอะเป็นห่วงมันมากเลย
เฮ้ย พี่ว่าแล้วทำไมมันถึงซึมเศร้าแปลกๆ พี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นะเนี่ย มันก็กินบ่ได้นอนบ่หลับ แล้วมันคืออิหยังล่ะแม่
ก็ขวัญมันเสีย
แล้วแบบนี้มันต้องเฮ็ดจั่งใด
บายศรีแต่งเอิ้นขวัญคืนมา วอนเทวาลงมายังแดนโลก เอาไอตุ่มฟอนเวสสันดรกษัตรา ทั้งกันหาชาลีมาสีที่คืนเยา ต้อมเอาบายสีแก้วตกแต่งแล้วมาบูชา เอิ้นขวัญมาอยู่ยังกายาอย่าห่างทิ้ง ขวัญเจ้าอยู่แห่งใดมาเด้อลูกแต่งไว้หมดทุกสิ่ง คืนมาเมืองสีพีสะเดอขวัญเอ๋ย บริสุทธิ์เฮืองห้องปานไม่ต้องแต่งใหม่ ขวัญอยู่ใสมาเยอะมาอยู่ถึงพานบายสี ข้าวขวัญแก้วตกแต่งแล้วดอมดา ดี สายสินนี้ให้ของคุ้มคิงปกป้องโพยภัย